สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ วันนี้เนี่ยมีประเด็นดราม่าที่มีผลกระทบต่อชื่อเสียงของน้องลิซ่าของเรานั่นเองนะจ๊ะ จริงๆเนี่ยข่าวนี้เนี่ยแอดเห็นก่อนหน้านี้ไปสักพักหนึ่งแล้วนะ แต่แอดไม่เอามาลงเพราะรู้สึกว่าไม่ใช่ข่าวที่น่าสนใจ แต่ไปๆมาตอนนี้มันน่าสนใจแล้วจ้า เพราะว่าปัจจุบันนี้นะครับแฮชแท็กที่ชื่อว่าสื่อไทยเล่นข่าวที่มาจากแอนตี้แอดไม่คิดว่าจะเอาข่าวนี้เนี่ยมาลงในสื่อไทยเลยนะตอนแรกๆ แต่ว่าพอมาลงปุ๊บมันกลายเป็น fake news เพราะมันไม่ใช่ความจริงที่น้องลิซ่าเนี่ยไปเดทกับคนที่ชื่อว่าแทยง NCT ซึ่งแอดไม่รู้จักเป็นการส่วนตัว แต่เหมือนว่าเจ้าตัวเนี่ยจะเป็นศิลปินจากค่าย เอส เอ็ม นะครับ แล้วทีนี้มันมี Account หลัก Official ที่ชื่อว่า เอส เอ็ม ทู Thailand นั่นเองครับ ก็คือเป็น เอส เอ็ม ในประเทศไทยแบบเป็น Official ของแท้นู่นนี่นั่น เขาก็เลยมีการแบบรวมตัวกันไปแจ้งอีเมลไปเพื่อบอกว่าให้ให้ทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับสื่อไทยที่เล่นข่าวจากแอนตี้ที่ไม่ใช่ข่าวจริง และทำให้ศิลปินในค่าย เอส เอ็ม เสียชื่อเสียงรวมถึงน้องลิซ่าของเราที่โดนลากมาเกี่ยวไปด้วยโดยที่ไม่ได้แบบทำอะไรผิดเลยนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวแอดจะเอาคอมเมนต์เนี่ยมาอ่านให้เพื่อนๆฟังแล้วก็ตีความไปด้วยกันเลยก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าข่าวนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะมีความดราม่าสูงมากๆในตอนนี้ Twitter ค่อนข้างเพิ่ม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 ขึ้นเรื่อยๆแล้ว ไม่นานก็น่าจะแตะหลักหมื่นกันนะเพื่อนๆนะถือว่าไม่ธรรมดาแล้วจ้าอ่ะเริ่มจากโพสต์แรกนะครับโพสต์นี้เขาบอกว่าการนำเสนอข่าวที่เป็น fake news มาจากแอนตี้ที่มีจุดประสงค์เพื่อสร้างความเสียหายให้แทยง แต่สื่อไทยเอา engage เข้าตัวเอง มันทำให้เกิดการเข้าใจผิดต่อแฟนคลับลิซ่าด้วย แถมแทยงถูกคอมเมนต์ในเชิงเสียหายล้อเลียน ลบทั้งหมดเดี๋ยวนี้ แล้วเขาก็แอดไปที่สำนักงานข่าวที่เล่นข่าวนี้ ซึ่งเป็นสำนักข่าวที่แอดไม่อยากจะเชื่อสายตาว่าเขาจะมาเล่นข่าวปลอมแบบนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นเพจข่าวที่น่าเชื่อถือและเป็นเพจใหญ่ด้วยอย่างเช่นว่าข่าวสดออนไลน์ หรือว่าจะเป็นคมชัดลึก หรือว่าจะเป็นทีวีพูอะไรอย่างเงี้ยเพจอีจันด้วย เออ คือตกใจเหมือนกันว่า เฮ้ย ทำไมเขาเล่นข่าวนี้กัน ส่วนโพสต์ต่อมานะครับ เขาก็บอกว่าไม่เข้าใจว่าสื่อไทยเนี่ยยังมีจรรยาบรรณในการปล่อยข่าวอยู่ไหม ข่าวที่มาจากแอนตี้ก็เอามาลงไม่มีการกรองข่าวใดๆ แล้วลงตามๆกันหมด ต่อไปนี้จะเชื่ออะไรจากข่าวได้อีก อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ น่าคิดว่าเออ แล้วข่าวก่อนหน้านี้ที่เราเคยเสพมาทั้งหมดเนี่ย ตกลงแล้วเขากรองมาหรือเปล่า หรือเขาแค่ไปก๊อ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 ปมาแล้วก็มาลงในหน้าเพจตัวเองเหมือนเพจทั่วๆไปอะไรอย่างนี้ ขนาดตัวแอดเองเนี่ย เอออาจสมัยก่อนอ่านข่าวผิดหรืออะไรผิดโดนด่าแอดก็พยายามปรับปรุงตัวแล้วอาจจะมีอ่านผิดอ่านถูกบ้างก็ออกมาขอโทษกันไป แต่อันนี้คือแปะข่าวแล้วก็เงียบไม่ขอโทษอะไรเลยจ้า คือแบบลอยตัวลอยลำซะงั้นไม่ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย ส่วนอันต่อมาเขาบอกว่าส่งเรื่องให้ เอส เอ็ม True Thailand ทางอีเมลเรียบร้อย คอมเมนต์อุบาทเกิน รับไม่ไหว สงสารศิลปินของเราไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่มีข้อมูลอะไรเลย กลับโดนลากไปด่าฟรี จากการกระทำของสื่อไทยไร้จรรยาบรรณรับผิดชอบไหวหรอคะ กับความเสียหายของชื่อเสียงที่เขาได้รับ แฮชแท็กสื่อไทยเล่นข่าวที่มาจากแอนตี้ด้วยนะเพื่อนๆ ส่วนอันต่อมาเนี่ยเขาเห็นว่า เอส เอ็ม True ก็ยังนิ่งอยู่เหมือนกันจ้ะเขาก็เลยออกมาบอกว่าทำอะไรสักอย่างค่ะ take action ด้วย protect ศิลปินตัวเองและ protect ศิลปินที่โดนเอี่ยวด้วย แล้วเขาก็มีการเอาใบประกาศของ เอส เอ็ม True ออกมา เขาบอกว่าบริษัท เอส เอ็ม True จำกัดในฐานะต้นสังกัดประเทศไทยของศิลปิน เอส เอ็ม Entertainment เนื่องจากเราได้รับการตรวจพบการเผยแพร่และการกระจายข่าวหรือข้อมูล รวมถึงการเขียนโพสต์แสดงความคิดเห็นต่างๆในเชิงหมิ่นประมาทที่เกิดจากการคาดเดา ยังไม่ได้รับการยืนยันและไม่ใช่ข้อเท็จจริงแต่ประการใด อันส่งผลให้ศิลปินในสังกัดและบริษัทได้รับความเสียหาย และเสื่อมเสียชื่อเสียงเป็นอย่างมาก ทางบริษัท เอส เอ็ม True จำกัดขอเรียนแจ้งให้ทราบว่าหากท่านใดได้กระทำการที่ดังกล่าวมาข้างต้น ขอให้หยุดการเผยแพร่กระจาย รวมถึงลบข่าวหรือข้อมูลและโพสต์ต่างๆในทันที มิฉะนั้นทางบริษัทจะดำเนินการตามกฎหมายต่อผู้ทำให้เสียชื่อเสียงของศิลปินและบริษัท โดยไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้าอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็มีการแปะอีเมลไว้ด้วย แล้วเขาก็มีการบอกอีกว่านี่ใช่ประกาศจากบริษัทคุณไหม นี่ใช่สิ่งที่คุณแถลงต่อสาธารณะว่าคุณจะทำไหมคะ ไหนคะการลงมือทำจริง เป็นถึงต้นสังกัดในประเทศไทยของศิลปิน แต่พึ่งพาได้บ้างไหมคะ นี่ถามและต้องการคำตอบนะคะ ส่งเมลไปเป็นสิบฉบับแล้วค่ะ ตอบกลับรับทราบเรื่อง แล้วยังไม่มีเลย ซึ่งอันต่อมาเขาก็เอาภาพมาบอกเลยว่าส่งเมลไปกี่ครั้งแล้ว มีชาวเน็ตหลายๆคนนะครับทำการออกมาบอกออกมาแฉกันหมดเลยว่า เคยแจ้งข่าวไปสื่อหนึ่งเหมือนกันตอนปี สองพันยี่สิบสอง เชื่อไหม ป่านนี้ยังไม่มีการเปิดเมลอ่านเลยมั้ง เสร็จแล้วก็ปล่อยเบลอร์ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่ออกมาทำอะไรเลย ผ่านมา สาม ปีไม่เจริญขึ้นเลย และเดาว่าข่าวของเมนกู ตอนนี้ก็น่าจะปล่อยเบอร์เหมือนเดิม แล้วก็อีกคำหนึ่งก็น่าจะรู้ว่าคำว่าอะไรนะจ๊ะ เออ ประมาณนั้น แถมมีคนยังเอากฎเกี่ยวกับการนำเสนอข่าวเนี่ยออกมาให้เราอ่านได้ด้วยนะครับ เขาบอกว่าจบครบในสื่อไทย เสนอข้อมูล fake news จนทำให้เกิดความเข้าใจผิดและเผยแพร่ออกไปในวงกว้าง พาดหัวข่าวเกินจริง เพื่อหวังการทำยอด นี่คือจรรยาบรรณสื่อแค่ข้อเดียวยังไม่ผ่านเลย แบบนี้สื่อต้องออกมารับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำด้วยนะ ซึ่งด้านล่างนะครับกฎเขาก็ประมาณว่าหยุดเผยแพร่ fake news หรือ clickbait หากข้อมูลที่ได้รับมายังไม่ได้รับการยืนยันว่าเป็นความจริง ก็ยังไม่ควรที่จะนำเสนอออกไป เพราะอาจก่อให้เกิดความเข้าใจผิดและเผยแพร่ไปในวงกว้างมากขึ้นจนสุดท้ายก็ยากที่จะแก้ไขนั่นเองนะครับ เออถ้าเกิดเป็นข่าวผลงงผลงานข่าวดีๆที่เราพอลุ้นแบบเอออยากให้มีอันนั้นอยากให้เป็นนักแสดงอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้สร้างความเสียหายแต่มันสร้างพลังบวกให้กับคนเสพใช่ไหมแต่อันนี้คือมันเป็นข่าวไม่จริงแบบว่าข่าวเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวเกี่ยวกับความสัมพันธ์เป็นเรื่องที่ทำให้เกิดผลกระทบโดยตรงที่ทำให้อาจจะเสียภาพลักษณ์เสื่อมเสียชื่อเสียงกันได้เออโอเคตัวเราเองก็รู้แหละว่าเรารักน้องลิซ่าเรารู้ว่าน้องลิซ่าเป็นคนยังไงเรามั่นใจได้แต่ไอ้พวกคนที่ไม่รู้ล่ะก็จะมองน้องลิซ่ายังไงหรือคนที่เขาไม่ได้เป็นแฟนคลับโอ้โหนี่เป็นช่องทางให้แอนตี้เนี่ยโจมตีน้องเราได้แบบจริงๆเลยนะครับแอดก็เลยต้องมาทำข่าวนี้ในคลิปนี้และอันต่อมาเขาก็บอกว่าขอความร่วมมือทุกท่านช่วยส่งอีเมลหาต้นสังกัดของ เอส เอ็ม ในประเทศไทยในกรณีสื่อไทยเล่นข่าวที่มาจากแอนตี้แม้ว่าบางสื่อบางเจ้าจะลบเนื้อหาข่าวและลิงก์ข่าวแล้วแต่ทางเราในฐานะแฟนคลับอยากได้รับคำขอโทษที่ทำข่าวที่ไม่เป็นความจริงจนสร้างความเสียหายให้กับศิลปินค่ะรายละเอียดอีเมลทางด้านล่างนี้นะครับซึ่งก็จะมีโพสต์นึงเนี่ยที่เขาออกมาแชร์ในส่วนของลิงก์ว่าสามารถเอาอันนี้เนี่ยแบบฟอร์มเนี่ยคัดลอกแล้วก็ไปวางในอีเมลแล้วก็ส่งอีเมลไปที่ เอส เอ็ม True Thailand Official กันได้ด้วยนั่นเองนะครับเออประมาณนี้ ซึ่งก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับเป็นประเด็นเดือดปุดๆยอดแฮชแท็กตรงนี้เนี่ยก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆกันแล้วนะเพื่อนๆนะก็ต้องดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงส่วนตัวแอดนั้นรีทวิตรัวๆเลยจ้าแล้วก็ไปให้กำลังใจน้องลิซ่าได้ใน ไอ จี ส่วนตัวหรือทำการส่งอีเมลกันไปก็ช่วยๆกันตามที่เพื่อนๆถนัดกันนั่นเองนะครับเพื่อปกป้องน้องลิซ่าของเราส่วนศิลปินคนฝั่งนู้นเนี่ยเขาก็น่าจะมีแฟนคลับของเขาคอยปกป้องแล้วเช่นกันจ้าเอาเป็นว่ารอบนี้ก็ถือเป็นบทเรียนของสื่อไทยมากๆเลยนะครับที่เอาข่าว fake news เนี่ยมาลงกันแบบโอ้โหตามกันจะเป็นอะไรเนี่ยฮัลโหลไม่ดูก่อนซึ่งข่าวนี้แอดเห็นช่องอื่นทำเหมือนกันนะตอนนั้นแอดก็เลยเฮ้ยไม่เอาเพราะว่ามันเป็นข่าวที่มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยแถมยังมั่นใจได้ว่าพวกแอนตี้เนี่ยมันต้องจ้องจะเล่นงานน้องลิซ่าอยู่แล้วเพราะแค่ขนาดน้องลิซ่าเนี่ยไปถ่ายรูปคู่กับศิลปินคนนู้นคนนี้บางคนเนี่ยยังมีการตัดต่อหรือก็หรือนำคำหยาบคายมาด่าน้องลิซ่าเราเลยแอดก็เลยไม่ทำข่าวพวกนั้นนั่นเองนะครับเพราะว่าไม่ได้ส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีให้น้องเลยและอย่างที่แอดพูดไปทุกคลิปนะว่าแอดเคารพการตัดสินใจของน้องลิซ่าว่าน้องลิซ่าจะคบกับใครจะเลือกใครยังไงก็ตามเราก็รู้สึกมั่นใจแล้วก็ดีใจไปกับน้องลิซ่าแต่คิดว่าน้องลิซ่าไม่น่าจะมาหลบๆซ่อนๆอะไรขนาดนั้นหรือจะต้องแบบโอ้ฉันจะต้องแอบไปนู่นไปนี่เพราะว่าน้องลิซ่าเป็นคนทำอะไรค่อนข้างจะเปิดเผยแล้วก็เป็นคนชัดเจนมากๆขนาดเคยให้สัมภาษณ์ก็ยังถ้าเกิดเพื่อนๆตามน้องลิซ่าก็มีว่าเออวางแผนว่าอายุประมาณนั้นหนูคงจะมีลูกแต่งงานไปแล้วก็คือพูดพูดชัดเจนว่าเออวางแผนจะมีครอบครัววางแผนมีลูกนะวางแผนชีวิตไว้เหมือนกันว่าเออจะเป็น step ไหน step ไหนอายุเท่าไหร่น้องเนี่ยเป็นคนชัดเจนเปิดเผยไม่ต้องมานั่งหลบหลบซ่อนๆตนให้ต้องมานั่งแคะแกะเกาให้คนมาแบบว่าสารนงสาระเนรนะจ๊ะแล้วก็อย่างที่พูดไปอีกแล้วว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของน้องอะเนาะเราก็ต้องรอตามกันต่อไปว่าข่าวคนใกล้ชิดข่าวคนสนิทจะออกมาตอนไหนก็ค่อยยินดีกันตอนนั้นนะครับส่วนตอนนี้น้องไม่มีเวลาหรอกน้องทำงานนะจ๊ะหนักหนาสาหัสมากๆนะจ๊ะบินไปบินมามีแต่ของโซเอาทั้งนั้นนะจ๊ะไม่มีเวลาไปคิดเรื่องนั้นหรอกนะ ในช่วงนี้เนาะเรามาติดตามพวกผลงงผลงานการแสดงการ collab เพลงการทำเพลงไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นยังจะดีกว่านะครับมีประโยชน์กว่าด้วยนะได้เป็นการเพิ่มพูนหรือให้คนเนี่ยได้เห็นความสามารถของน้องมากขึ้นจะดีกว่านั่นเองครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มาฝากกันประมาณนี้ยังไงเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ